สวัสดีครับชาว BadNessGAMER ทุกท่านอยู่กับผม gongza นะครับวันนี้ในเกม Rainbowsixsiege กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงสิ่งสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าผู้เล่นหลายคนก็น่าจะรู้กันแล้วซึ่งหรือไม่บางคนก็อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะในส่วนของการสั่นสะเทือนของแรงระเบิดต่างๆในเกมนี้นะณตอนนี้สามารถปิดได้แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่หลายๆคนก็บ่นกันเยอะโอเคซึ่งก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ครับเป็นกำลังใจ gongza ด้วยนะครับผม Codashop เว็บเติมเงินสุดเจ๋งสำหรับ GAMER ทุกท่านเติมไวได้ทันใจมีโปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆทุกๆเดือนมีเกมหลากหลายมากมายให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นเกม พี ซี หรือว่าเกมในมือถือก็สามารถเลือกเติมได้อย่างสะดวกสบายมีหลายช่องทางในการชำระเงินไม่ต้องง้อบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตให้ยุ่งยากและในตอนนี้นะครับทาง Codashop นะครับมีกิจกรรมพิเศษครับเพียงเติมเงิน Valorant Apex Mobile และ One Punch Man ครับด้วย Coda Cash สามร้อย บาทขึ้นไปรับ Voucher Coda Cash สามสิบห้า บาทบวกกับ Cashback ครับตัวอย่างง่ายๆนะครับเช่นเราเติม Valorant เนี่ยสามร้อย บาทนะครับรับ Voucher สามสิบห้า บาทและ Cashback สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสามสิบ บาทรวมไปทั้งหมดหกสิบห้า บาทนะครับผมโดยจำกัดหกร้อยคนแรกเท่านั้นนะครับผมโดยกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนนี้เลยนะครับอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากฮะอันนี้หากใครสนใจใช้บริการ Codashop นะครับสามารถคลิกลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับผมฝากกันไว้ด้วยครับสำหรับ Codashop ครับในส่วนของการปรับสั่นสะเทือนนะครับของหน้าจอนะครับในเกมนี้เนาะซึ่งอ่ะผมจะขึ้นคลิปให้ดูนะคลิปก็ตามนี้เลยครับก็จะมีการทดสอบให้ดูระหว่างตอนที่เอ่อยังไม่ยังไม่ปิดระบบนี้แล้วก็ปิดระบบนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเห็นชัดเจนเลยว่าการสั่นสะเทือนของการใช้ระเบิดต่างๆนะครับก็ในคลิปจะเป็น breaching charge เนาะคือเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีการสั่นสะเทือนเลยซึ่งจริงๆเนี่ยทางผู้พัฒนาเขาบอกว่าเขาเอาออกมาเอาระบบนี้มาเนี่ยเพื่อให้ผู้เล่นที่เป็น motion sickness เนี่ยสามารถเล่นได้ดีมากขึ้นเพราะว่าการสั่นสะเทือนหรือการเคลื่อนไหวของภาพที่มันหนักๆเนี่ยทำให้ผู้เล่นที่เป็น motion sickness ที่อยากเล่นเกมนี้เนี่ยอาจจะไม่ไหวครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นเกมนี้นะครับเจอการสั่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้เราเล่นลำบากดังนั้นครับเราต้องไปปิดครับกดไปที่ตัวเลือกนะฮะแล้วก็ไปที่การเข้าถึงนะถ้าเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็นี่ฮะระดับความแรงการสั่นของภาพครับผมคุณก็แค่กดปิดครับปรับใช้ฮะ <laughs> ไปเราไปลองในเกมกันดูว่ามันจะดูเดือดขนาดไหนครับ <laughs> อ้าวเข้าเกมมาอย่างนี้เลยมีตัวอะไรบ้างครับที่จอไม่สั่นฝั่งกันนี่นึกไม่ออกเลยนะ <laughs> โอลิกไหมเอออยากลองโอลิกวิ่งชนดูซิว่ามันจะสั่นไหมอ่ะลองลองลองโอเคครับไหนมาลองดูซิเราต้องเปิดตรงนี้เนาะปกติเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดเราวิ่งชนดูฮึบนี่คือสั่นน้อยลงแล้วเหรอหรืออาจจะเป็นเพราะเฉพาะระเบิดป่ะ <laughs> หรือว่าจะเป็นระเบิดอะไรอย่างงี้ป่ะผมว่าระเบิดน่าจะชัดเจนอยู่แต่ว่าเราอยู่ฝั่งบุกเนาะเฮ้ยฝั่งกันเนาะฝั่งกันผมว่าระเบิดไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะไอ้อะฮะมียิงไม่ทะลุด้วยเหรอว้าวไหนลองชนอีกทีดิมันก็ยังสั่นอยู่นะแต่ผมไม่สั่นน่ะ <laughs> อ้าวจบแล้วว่ะอะไรวะสงสัยต้องเล่นฝั่งบุกครับ <laughs> ครับคานมั่งสิ ครับคานนี่มันโดนระเบิดตัวเองไม่ได้เนาะ <laughs> เราต้องลองเอานี่ดินี่ครับเอา Impact มาลองมาลองมาลอง ถ้าเกิดเราปามันจะสะเทือนไหมลองฮะลอง อ่าโอ้โหชัดเจนครับพอเป็นพวกระเบิดนี่คือชัดเจนมาก
Bomb location compromised. Plan accordingly.
ไม่มีการสะเทือนเลยฮะ แม้ว่าจะมีในส่วนของการสั่นเอ้ยของเสียงแบบหูอื้อนะแต่ไม่สะเทือนเลยนะครับเรียกได้ว่าชัดเจนนะ <laughs> เห็นผลชัดเจนแต่เล่นฝั่งบุกน่าจะเห็นผลมากกว่านี้นะตอนแบบใช้แบบเทอร์ไมต์ใช้ฟิวอะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะเห็นผลมากเพราะฟิวเป็นหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างชัดเจนมากตอนที่แบบระเบิดอะคือแบบมันจะสั่นจุบจุบจุบแต่ตอนนี้ไม่สั่นแล้วครับ
Op four.
อ่ะเปิดได้เพื่อนฮะ ขอบคุณครับ มีตัวมีตัว reload ยา reload reload ไม่ทันเจอตัวใหม่ฮะโอ้โหกระสุนเต็ม มันจะมีตอนวิ่งมาโดนระเบิดไหม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยสวย
Four, last operator.
ตัวท้ายแล้วเพื่อนเออโอเคไม่ได้ยิงอะไรเลย
Mission successful.
<laughs> ไปไปเล่นฝั่งบุกมาดีกว่า มาเข้าฝั่งบุกมาแล้วครับมาเล่นฟิลครับมาดูกันว่า มันจะไม่สั่นเลยใช่ไหมเออเมื่อกี้ Impact ไปแล้วแทบไม่สั่นเลยฟิลนี่ตัวสั่นเลยนะในเกมเนี้ย <laughs> มาลองมาลอง โอเคเจอห้องแล้วนะครับ ห้องชั้นสองนะ
Located a bomb.
ไหน
Make your way to its location and
เรามาลองกันหน่อย แบบกดเล่นๆเลยได้ไหมแบบติดติดติดเล่นๆเลยอ่ะเอออยากลองว่ามันจะสั่นไหมนะ ประตูอยู่ตรงไหนฮะข้างบนฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ยเราหลอกลวงไหมหลอกลวง อยากลองว่ามันจะสั่นไหมปลอดภัยไว้ก่อนนะเดี๋ยวลองดิ ปกติมันจะสั่นนะเดี๋ยวลองสิ โอ้ไม่สั่นฮะ เฮ้ยก็ไม่แน่ต้องลองข้างบนลองข้างบน ติดโป๊ะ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  โอ้โหดูเดือดจัด เออแต่ไม่สั่นนะรู้สึกเลยแล้วว่ามันไม่สั่นนะปกติมันต้องแบบมันต้องมีสั่นบ้างอ่ะโอ้เอาเอาเอาเพื่อนตายกันหมดแล้วเหรอ อะไรวะ โป๊ะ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 ไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ออกกันหมดเลยฮะคราวนี้ มีตัวอยู่อ้าวตายเฉยสวย
The defuser is no longer in your possession.
โอ้โหหมดแล้ว
Down to one friendly.
หมดแล้วครับหมดแล้วเหลือคนเดียวแล้วมา ลอง test ไว้ลอง test ไว้เผื่อเผื่อมีใครมาโดนสแกนโดนสแกนโดนสแกน มีคนเห็นหมดแล้วมีคนเห็นหมดแล้วอืมกดไปก่อนเลยหนึ่งที เย้ยระเบิดเฮ้ยไม่สั่นว่ะเออไม่สั่นจริง เออไม่สั่นจริงฮะเออเห็นไหม ผมมา test ของผมมา test ของวันเนี้ย เออ มา test มา
All friendlies have been eliminated.
test เออไม่ไม่สั่นเลยครับเมื่อกี้คือโดน ซี โฟ เมื่อกี้ปกตินี่คือจอสั่นแล้วนะ เออมันก็ มันทำให้เกมไม่สั่นผมว่า <laughs> ใครที่เล่นก็ควรควรควรเปิดไว้ฮะเปิดให้ไม่สั่นนะฮะ <laughs> แล้วอย่างระเบิดอีล่านี่มันจะสั่นขนาดไหนวะ ลอง test ทุกอย่างอ่ะผมบอกเลย แล้วเพื่อนเขาเรียนฟอร์สห้องทำไมเนี่ย <laughs> คือกลับไม่เชื่อมเลยใช่ไหม อุ้ย glass โอ้จ้าเห็นแล้วครับ เจาะมาแล้ว ด้านขวาแน่นอนฮะ ตายตัวหนึ่งครับ ถ้าจะมาอีกนะผมว่า โอ้ยคาลีไม่ได้ลองแกดเจิตเลย
Wait.
สวย assist มาทางซ้ายมีเพื่อนโอ้ยโอ้ยโดนหมด
Understanding.
โอ้อ้าวตายหมดเลย
All friendlies were eliminated.
ว้าเสียใจเลย
Mission failure.
โอเคมาลุ้นกันต่อครับ กับฟิวครับอืม
Locate a bomb.
ก็เรียกได้ว่ายังไม่ค่อยได้ลองอะไรมากมายคือผมว่าจริงๆฟิวมันจะเห็นชัดเจนตอนที่แบบ
Your drone has found a bomb.
เออเนี่ยโหผมว่าอันนี้ได้อยู่เราต้องเราต้องใช้ skill นะครับใช้ gadget ของฟิวจากด้านบนครับมันจะเห็นชัดมากเพราะจอมันจะสั่นกึกๆเลยนะถ้าเกิดใครที่เป็น main ฟิวหรือเคยเล่นฟิวเนี่ยน่าจะรู้จุดนี้ดีนะครับซึ่งเราจะขึ้นไปใช้ข้างบนกันก็น่าโดนยิงตายก่อนนะครับ <laughs> โอเค ขึ้นข้างบนฝั่งนู้นกันดีกว่าครับมีมิล่าด้วย อุ้ยมีตัว spawn peek ด้วยฮะอุ้ย มีคนโดนด้วยนะ โซเฟียเข้าห้องล่างฮะ บึ้มเข้าไปแล้วนะอย่างบิชิงชานี่ก็เป็นอะไรที่ชัดเจนเหมือนกันนะเรียกได้ว่าถ้าดูในตามไว้นี่คือชัดมากครับ นี่ครับบึ้มไป บึ้ม มีตัวอยู่แน่นอน โอ้ไปแล้วด้วยนั่นน่ะ โอ้
You have dropped the defuser.
ยิงก่อนหนึ่งลูก
The defuser is now secured.
กระโดดเข้าไปแล้ว เอาหน่อยแล้วกันฮึบอืม ไปครับจึบจึบจึบดูความจอสั่น โอ้โห เรียกว่าไม่สั่นเลยก็ว่าได้ฮะ <laughs> เอาอีกทีหนึ่งลูกหนึ่ง ลงพื้นไป มีป่ะข้างล่างเนี่ย โอ้ไม่มีอะไรสั่นเลยอะโอ้ดีจังวะ โอเคเปิดฮะอืม เปิดมา บึ้ม ไม่มีอะไรสั่นเลยฮะจริง มีล่าอยู่ตรงนี้ว่ะ เรากดได้ไหมไม่ไม่ได้เนาะโอเค คำนวณมาแล้วช่องนี้โดนแน่นอน กดไปจึ๊บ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 ปั๊มปั๊ม เอ้าโอ้โหหลายรูเหลือเกินพวกคุณเอ้ย รูนี้ก็มีเออเฮือโอ้ยแต่เมื่อกี้คือลงมาไม่สั่นเลยนะครับ เออนะครับทุกคนนะฮะใครที่อ้าวใครที่เล่นนะครับเรนโบว์นะครับคุณควรปิด คุณควรปิดระบบนี้นะฮะให้มันไม่ให้มันสั่นเนี่ยปิดไปเลยครับจะได้ไม่สั่นนะถ้าไม่สั่นนี่คือสบายสบายมากสบายจริง ไม่มีอะไรอาการสั่นให้เห็นเลยปกตินี่สั่นกันทีแบบโอ้โหคือที่ผมโดนมาเมื่อกี้ถ้าเป็นปกติเลยนะผมเปิดนะบอกเลยว่าสั่นกันแบบ
Online.
หน้าสะบัดอะ <laughs> อันนี้คือไม่ไม่มีเลยนะครับเออ เจ๋งดีนะชอบนะแต่ก็ระบบนี้หลายคนก็บ่นกันว่าแบบ มันไม่ใช่อ่ะนะมันมันไม่ใช่ Rainbowsix นะแต่เออแต่เขาทำมาเพื่อแบบกันแบบคนที่ motion sickness เนาะ เนี่ยถ้าเกิดเรามองเนี่ยเพื่อนโดนมันจะเห็นไหม โอ้แต่ไม่มีอาการสั่นให้เห็นเลยนะ ไม่มีอะไรสั่นไม่มีอะไร <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นการแบบปรับหมดแหละนะครับเราคือเราจะไม่เห็นอะไรภาพสั่นเลย คิดว่าเป็นแบบนั้นนะอืมก็ก็ดีครับก็ดี ขวาเพื่อน อ่าอุ้ยกระสุนหมด เรียบร้อยฮะ
Bomb defused.
ฟิวสักทีเดี๋ยวคราวนี้เราลองเปิดสั่นดูอ่าลองเปิดสั่นดูลองเปิดสั่นดูการเข้าถึงนะครับ นี่ครับเอาแบบเริ่มต้นเลยมาลองดูฮะว่าแตกต่างขนาดไหนนะ ไม่ใช่ห้องเดิมครับแต่ผมจะขึ้นมาบนนี้ฮะจะมาลองแบบฟิวลงมาข้างล่างอ่ะอ่าจะได้เห็นชัดเจนแล้วว่ามันสั่นหรือไม่สั่นนะครับผม เพิ่มอีกชิงช้าแล้วสั่นไหม เนี่ยขนาดอยู่ไกลๆยังสั่นเลย <laughs> ขนาดอยู่ไกลยังสั่นเลยนะฮะ ชัดเจนมากมีตัวอยู่นะครับผม มีตัวอยู่ กดไปก่อน reload เพื่อผมอยากลองอ่ะ กดไปก่อนกดไปก่อน reload เล็งรอฮะเล็งรอ โอเคฮะ อ่ะผมลองนะผมลองดูนะผมลองดูนะอ่าเพื่อนคงงงมันทำอะไรวะ นี่ฮะลองดูนะฮะมาดูความสั่นนะครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับ สั่นแบบชัดเจนมาก นะครับอืมผมบอกแล้วว่ามันสั่นจริง ตายปะสวยฮะ คลิปเก๋ very good มีตัวขึ้นมาปะ เพื่อนเราเซลซ่าเพื่อนเราเซลมาจ่อฮะสั่นสั่นจัดเลยอะ โอ้ยยิงไม่ทันเห็นไหมสั่นสั่นจริงคือมันสั่นแบบ โอ้โห พอพอปรับแบบไม่สั่นนี่สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย <laughs> อย่างเมื่อกี้แบบโดนซีฟงซีโฟระยะแค่ระยะหนึ่งอ่ะมันก็สั่นแล้วนะ เนี่ยอย่างแต่ตอนเซลมาเห็นไหมเจาะทีจอสั่นเลยไหมดูครับดูจอดูความ สั่นของจอฮะ
Defuser is no longer in your possession.
ดูความสั่นของจอแล้วสวยครับผม ยิงโดนด้วยเมื่อกี้
Op four eliminated.
<laughs> อ่ะผมปิดอีกรอบแล้วกันนะแล้วก็เล่นอีล่าครับผมเชื่อว่า ผมจะได้ใช้บ้างแหละ <laughs> เอาแบบโดน gadget พร้อมๆกันอะอยากรู้ว่าจะแตกต่างขนาดไหน แต่ยังไงมันก็ confirm แล้วที่ผมดูก็คือแบบไม่สั่นเลยนะครับยังไงก็ไม่มีอาการสั่นนะครับแม้ว่าจะเป็นแบบดูจอจากเพื่อนก็ไม่สั่นนะก็เรียกได้ว่า
Ten seconds remaining. Five seconds.
ก็ถือว่าดีแหละมันควรจะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะถ้าเกิดแบบเราสั่นอยู่เราไม่สั่นอยู่คนเดียวแล้วพอดูจอเพื่อนสั่นคนที่อย่างเป็น motion sickness อะไรอย่างเงี้ยก็คงเล่นเกมนี้ไม่ได้เหมือนเดิมนะแต่ผมบอกครับระบบนี้เขาทำมาเพื่อคนที่เป็น motion sickness นะครับที่แบบว่าเห็นภาพแบบสั่นๆสั่นไหวเยอะๆแล้วมึนหัวอ่าเราก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ด้วยนะว่าเขาทำมาเพื่ออะไรนะ แต่แค่ว่าเราใช้ฮะใช้มันมีประโยชน์มากขึ้นฮะ <laughs> มีตัวแน่นอนอื้อหือตายตัวครับสวยฮะ ไปก่อนแล้วครับเก็บได้วิ่งขึ้นเลยดีกว่าฮะ ไม่รอช้าอ้าวอ้าวอ้าวเขายิงกันเองทำไมวะ <laughs> Calling อีกแล้ว Calling Melody เข้าในก่อน โอเค ปิดก่อนฮะ อืมซึ่งตอนนี้ก็เสียงย่องก็ดังขึ้นแล้วนะฮะถ้าเทียบกับแต่ก่อนนะเสียงย่องดังขึ้นเยอะครับ ฟังจากเสียงน่าอยู่ข้างบนนะ สวยครับเพื่อน interrogate เลย ตัวท้ายฮะ ข้างบนจริงด้วย ครับแม่
Four last stop standing.
ไม่ออกไว้ลงมาแล้วนะแหมนึกว่าจะปีนต่อ โอเคฮะรอเลย เข้าช่องนี้หรือเปล่า เข้ามาก็ตายนะผมว่า เห็นไหมล่ะ
Op four eliminated.
<laughs> โอเคครับเรียบร้อยนะก็เรียกได้ว่าไม่ได้ลองแล้วนะแต่ก็เรียกว่าการสั่นนี่คือแบบ ไม่มีเลยอ่ะการยิงกันอะไรคือมันไม่สั่นเลยนะก็เรียกได้ว่าทำให้เกมมันเล่นง่ายขึ้นพอสมควร เยอะเลยล่ะเลยอย่าเรียกว่าพอสมควรเรียกว่าเยอะเลยนะครับ <laughs> ถือว่าดีไหมเออโอเค เดี๋ยวมาสรุปกันท้ายคลิปครับทุกคน ก็เรียกได้ว่าระบบนี้ก็เป็นหนึ่งระบบที่ ผมว่าดีสำหรับคนที่เป็น motion sickness ที่แบบอยากเล่นเกมนี้แต่ว่าผมเป็น motion sickness อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแบบเล่นแล้วมันแบบฉันเล่นฉันเล่นลำบากมากฉันเล่นแล้วมันฉันมึนหัวเพราะว่าการสั่นของภาพการหมุนของภาพเนี่ยมันทำให้คนที่เป็น motion sickness ที่อยากเล่นเกม เอฟ พี เอส อ่ะจะมึนหัวหรือว่าเล่นเกมนี้ได้ไม่ไม่นานนะระยะเวลาคือไม่นานแน่นอนแต่ก็ระบบนี้ก็เอามาทำให้คนที่เล่น motion sickness เนี่ยที่เป็น motion sickness สามารถเล่นได้เอ่อนานขึ้นซึ่งมันก็มีประโยชน์กับคนที่ไม่ได้เป็นแบบพวกเรานะครับแบบผมเนี่ยคือไม่เป็นอย่างนี้คือเล่นสบายเลยก็เป็น option ที่ผมว่าทำให้ความสมจริงของเกมเนี่ยเอ่อเรียกว่าลดน้อยลงไปเยอะนะครับแต่ว่าทำให้ gameplay เนี่ยมันเล่นได้ง่ายขึ้นจริงๆซึ่ง ถ้าเขายังไม่ได้มีการปรับเอาออกหรืออะไรยังไงผมคิดว่าระบบนี้ควรเป็นสิ่งที่ใครที่เล่น Rainbowsix ครับควรปรับนะครับถ้าคุณปรับแล้วคุณน่าจะเล่นเกมนี้ได้ง่ายขึ้นมากมากๆเลยนะครับผมอ่ะโอเควันนี้วันนี้แล้วกันนะโดยส่วนตัวผมชอบนะครับแม้ว่ามันอาจทำให้เกมอาจจะดูลดความเรียวลงไปพอสมควรนะแต่ก็ทำให้เราเล่นได้สนุกสนานมากขึ้นไม่ต้องแบบมาจอสั่นยิงอะไรไม่โดนแล้วนะครับผมโอเควันนี้มานี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดใจครับแปลใจกล้องสร้างผมสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้กันทุกคนไปเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ